วิธีการเติมลมยางรถยนต์นะครับ ให้เรามาดูตรงไหน ให้เรามาดูที่ ด้านคนขับใช่ไหมครับ นี่ประตูด้านคนขับ อพอเปิดมาปุ๊บเราก็เจอ
เจอเลย
เจออะไรครับ เจออ่า เป็นป้ายบอกแรงดันลมนะครับอ่าป้ายบอกแรงดันลมนะครับ มันก็จะมีกี่หน่วยครับนี่ มีกี่หน่วย
สองครับ
อ่าสองหน่วยก็คือหน่วยของอะไร หน่วยของบาร์กับหน่วยของ
ปอนด์ครับ
อ่าปอนด์ปอนด์คืออะไร พี เอส ไอ ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ดูว่า อ่ารถด้านซ้ายมือรูปเป็นรถที่ บรรทุกหรือไม่บรรทุก
ไม่บรรทุก
ด้านขวาเป็นรถที่
บรรทุก
บรรทุกนะครับนะครับรถคันนี้บรรทุกหรือไม่บรรทุก
ไม่
ไม่บรรทุกเราก็น่าจะเติม
สามสิบแปด
ด้านซ้ายนะครับ คือล้อหน้าเท่าไหร่
สามสิบแปด
สามสิบแปด ล้อหลัง
สี่สอง
สี่สองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไป เติมนะครับตามสเปค เสร็จแล้วก่อนที่จะเติมเราต้องดูอะไร ดูตรงนี้ก่อนแล้วก็ดูที่เกจเอาเกจมาดูสิ อ่าเกจว่าเกจมันหน่วยเป็นอะไร อ่าจับดิหน่วยเกจเป็นอะไรหน่วย นะครับออน นี่
แม่นแม่น
หน่วยเป็นอะไร
อะไรหนอ
พี เอส ไอ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นะเกจว่าลมตัวนี้เป็นหน่วย พี เอส ไอ เราก็ต้องใช้อ้างอิง
ไอ
อ้างอิง พี เอส ไอ นะครับ ถูกไหม
ครับ
อ้างอิงนะครับ พี เอส ไอ ก็คือหน้าล้อหน้าสามแปดล้อหลังสี่สองนะครับแล้วก็ไปเติมอ่า ไปดูที่การเติมกันนะครับ ก่อนเติมเท่าไหร่เช็คลมเช็คเข้าไป อ่าดูที่เลข
สิบแปดครับ
สิบแปด เราเติมเท่าไหร่
สี่สองครับ
สี่สองอ่ะเติมเข้าไป เท่าไหร่
ยี่สิบสองแล้วครับ
ยี่สิบสองละ เท่าไหร่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกครับ สามสิบครับ
เท่าไหร่ อ่ะปล่อย
สามสองครับ
สามสองอ่ะ
สามห้า
ปล่อย สามเจ็ด ปล่อยสี่สิบ สี่สองพอดี อ่าโอเค